นานมาแล้ว ตำนานได้เล่าขานถึงแมนชั่นร้างที่อยู่บนเนินเขาอันสูงชัน และมันได้ปล่อยพลังอันมืดมน ปกคลุมเมืองที่อยู่ด้านล่างของมัน ไม่มีใครรู้ถึงที่มาของบ้านหลังนั้น แม้กระทั่งบุคคลที่เก่าแก่ที่สุดที่อยู่ในเมือง ก็ไม่สามารถจำต้นกำเนิดของบ้านร้างหลังนี้ได้ คุณผู้ที่เป็นคนที่คลั่งไคล้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ได้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปเจอบ้านร้างหลังนั้น และหวังว่าการกระทำนั้น มันจะทำให้รู้เรื่องราวของปราการแห่งความมืดหลังนี้ได้ อ้าว ตัดกันอย่างนี้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และในวันนี้มากับเกมที่มีชื่อว่า Spooky Jump Scare Mansion นะครับ เอาจริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากๆแล้ว แต่ว่ามันมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ และประเด็นก็คือผมเคยเล่นไปแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งผมเล่นไม่จบนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่านี่น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมจะนำโปรเจกต์นี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมเผอิญไปเจอว่าเกมนี้เนี่ยเขามี ดี แอล ซี ใหม่ที่ชื่อว่า Dollhouse นะครับ ซึ่งเป็น ดี แอล ซี ล่าสุดละมาในตอนปี สองพันยี่สิบ มั้งประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเขาทำในรูปแบบ เอช ดี Renovation ด้วยก็คือมีการปรับกราฟิกให้มันสวยขึ้นอะไรแบบนั้นอีกด้วย ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ โดยเมื่อเรากด New Game แล้วนะครับ นอกจากตัวเกมแล้วมันก็จะมีอีก สี่ โหมดให้เราได้เล่นกัน ก็คือมี Endless Mode อันนี้คือเล่นแบบว่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายเนาะ แล้วก็จะมี Karamari Hospital ซึ่งก็มาหลังจากเกมนี้ปล่อยมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าอันนี้อันใหม่ Spooky Dollhouse นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยเริ่มเล่นทีหลังหลังจากที่ผมเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Build Your Own Mansion หรือว่าเราอยากจะทำเวิร์กช็อปอ่ะ เออ อยากจะไปตะลุย map ที่คนอื่นสร้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เหมือนกัน น่าสนใจครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันที่แมนชั่นกันก่อนเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โดยพูดคร่าวๆนะครับ คือเกมนี้เนี่ย มันจะมีถ้าเป็นภาคหลักนะครับ คือมันจะมีอยู่ทั้งหมดพันชั้น เราต้องฝ่าไปได้พันชั้น มันถึงจะจบเกมนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเริ่ม part แรกด้วย ห้าสิบ ชั้นก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมากมันน้อยจนเกินไปหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็จะทำการ step up นะครับ เป็นร้อยชั้นหรือว่าอะไรเงี้ย ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้มา เรามาตะลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go อุ้ย คือมันค่อนข้างจะ อ่า อ่า ฉันชื่อ Spooky โมเดลเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย
And this is my home.
และนี่คือบ้านฉัน
Can you, humble player,
นายผู้เล่นที่ถ่อมตนจะสามารถฝ่าไป
three thousand rooms?
หนึ่งพัน ห้องได้ไหม
Lies at the end.
และนายจะ รู้ไหมว่ามีอะไรรออยู่ด้านหลัง
Or is there even?
หรือมันจะมีตอนจบหรือเปล่า เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือน กัน
Anyway, just, just go.
ยังไงก็เหอะ ไป ไปซะ โอโอโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรครับ อ๋อ นี่คือเทียนไม่มีอะไรนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม จะมีห้องขวาห้องซ้าย ขวาร้ายซ้ายดี ขวาละกันนะครับพี่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ ห้าสิบ ชั้นนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มที่ ห้าสิบ ชั้นกันก่อน ว้าว มีเสียงเพลงอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้ อันนี้คือปราสาทอย่างนั้นเหรอ คือเมื่อกี้มันมี intro เนาะ เขาก็บอกว่าปราสาทนี้เนี่ย ไม่มีที่มาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอะไรแบบนั้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ห้องมันคุ้นๆนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อครับ อืม มีเป็นเตียงนอนด้วยแฮะ โอเค ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตู้นี้ก็มีที่นอน โอเค โอ้ ดูเขาปรับดีไซน์ได้สวยขึ้นมากเลยนะครับเนี่ย ครั้งแรกที่ผมเล่นไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ดูดีขึ้นมากเลยนะครับ ไป เฮ้ย อะไรกันน่ะ มีเทียนอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรนั่น อันนี้อะไรอ่ะ โครงกระดูกอย่างนั้นเหรอ ฮะ วิมีกระดาษโน้ตครับ เขียนว่า ตอนแรกที่นี่เนี่ยมันก็ดูน่ารักดีนะ แต่ว่าฉันอยู่นี่มาหลายวันแล้ว ตอนนี้ฉันรู้สึกคอแห้งยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ฉันก็รู้สึกเสมอเลยว่ามีคนมองฉันอยู่ตลอดเวลา โดยอะไรบางอย่าง นี่มันไม่โรแมนติกซะเลย ไม่โรแมนติกซะเลย หมายความว่ายังไงครับ คือ ทำไมมันเกี่ยวกับเรื่องความโรแมนติกอะไรแบบนั้น โอเค มีโครงกระดูกด้วย เริ่มแปลกๆครับ เกมนี้สามารถวิ่งได้นะครับ โอ้โห มาแล้ว อันนี้คือ โอ จี เลยนะครับ เป็นทางโล่งๆ อาจจะมี jump scare อีกไม่นาน อันนี้ห้องนอนอีกแล้วครับ ขอนอนได้ปะ ขอนอนได้ปะ ไม่ได้นะครับ งั้นไปกันต่อ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไร ขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้ว เราไปทางขวาต่อครับ ทางนะ ไม่ใช่ทางตัน แต่ว่าเป็นทางวน โอเค ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา โอ้โห โอเค ไปกันต่อครับ หืม มีเสียงอะไรไม่รู้ด้วยแฮะ มีเสียงแบบมีคนกดเปียโนอะไรเงี้ยเหรอ โอเค มีทางไปต่อ งั้นเราไปต่อครับ เรียกได้ว่าแต่ละห้องมันผ่านไปค่อนข้างไว โอเค มันล็อก ทางนี้ก็ได้ โอเค เป็นทางตรงอีกแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห ทางแยก โอ้โห ทาง ทางเยอะแยะเต็มไปหมด โครงกระดูกอีกแล้ว เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ ไปต่อ ยังนิ่งๆครับ โอเค อันนี้เป็นห้องเดิมด้วยซ้ำอะเนี่ย มัน random generate ยังไง ผมเข้าทางเดิมแล้วกัน มีรูปภาพครับ โห แต่ละรูป นี่คือไม่พิสมัยเป็นอย่างมาก มีอันนี้อีกแล้วครับ ฉันรู้ว่ามีบางอย่างกำลังตามฉันอยู่ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยเดินวนผ่านห้องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า หวังว่าการทิ้งโน้ตนี้มันจะเป็นเหมือนการทิ้งเบาะแสไว้ ซึ่งมันจะทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันไปในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ไปยังเป้าหมายได้ ฉันหวังว่าหมึกของฉันจะไม่หมดซะก่อนนะ ตอนนี้ฉันหิวมากๆเลย อยากกินหมึกไปแล้วกันนะครับ ไม่ดีนะ กินหมึกไปนี่โห โอเค ขอสั้นๆ <laughs> ขอทางสั้นๆละกัน เอาล่ะ ยังไม่ ยังไม่วิ่งนะครับ ยังแบบนิ่งๆอยู่ ยี่สิบชั้นเข้าให้แล้วนะครับ เฮ้ย ห้องมันแปลกๆแฮะ มันมีแบบว่า มีแบบรั้วอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ โอเค เอ่อ ลองมาทางนี้กันสิ ชึบ ไปต่อครับ เข้าตรงกลางไปเลย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าแปลกๆ เดี๋ยวผมขอเวลา เช็คอะไรนิดนึงนะฮะ ผมเปิด jump scare แล้วนะ คือเกมนี้มันมีการเปิด jump scare ได้นะครับ เปิดปิด jump scare ได้ว่า เออ มันจะมีผีมา ผีโผล่มาแบบให้ตกใจหรือไม่ตกใจนะ ผมก็เปิดแล้วนะครับ แต่มันนิ่งกริบเลย ลองซ้ายบ้างสิ โอเค เราโผล่มาตรงนี้อีกแล้ว ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห มาแล้วครับ <laughs> จำแรก แต่ว่าเสียงมันเบาไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ตกใจละ ไปต่อครับ แต่เมื่อกี้คือน่ารักมากเลยนะ จัมป์สแกร์นะครับ ไปต่อ อาชีพ เฮ้ย โอเค นึกว่าจะเป็นทางตัน เออ รอบนี้ อุ้ย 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 โอเค อ่านดิ หมึกนั่น มันไม่ทำให้ฉัน หายกระหายน้ำเลย รสชาติก็แย่ กลิ่นก็แย่อีก ฉันไม่คิดว่าการดื่มมันน่ะเป็น ไอเดียที่โรแมนติกเลยนะ โรแมนติกอีกแล้วอะ อะไรวะ มันกินนั้นไปจริงๆด้วยครับ ทุกคน กิน กินหมึกไปจริงๆฮะ เสียงเอฟเฟกต์ยังดังกว่าเสียงตกใจเลย งงมาก โอเค ไปต่อครับ ห้องที่สามสิบสาม ว้าว หุย ห้องนี้เปลี่ยนไป แต่มีโครงกระดูกอยู่ทุกที่เลยนะครับ มีเก้าอี้นั่งด้วย ขอนั่งพักก่อนได้ไหมเหนื่อย ไม่ได้สินะ ห้องนอนอีกแล้วครับ มีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเค เฮ้ย ห้องซ้ำ อือหือ ทางแคบๆอย่างนี้ โอ้โห ทางแคบๆอย่างนี้อีกแล้ว เอาละครับ สี่สิบชั้นแล้วนะ อันนี้เป็นห้องนอนสีเขียวว่ะ เสียงมัน เสียงมันเริ่มที่จะ แปลกๆแล้วนะครับ อุ๊ย อะไรวะ มีเพลงเฉย ตกใจ อ๋อ เป็นเสียงเพลงของเกมเหรอครับเนี่ย แปลกว่ะ ใช่เหรอ เออ เป็นเสียงของเกมจริงๆนะเนี่ย ใช่ไหม งงเลย โอเค ไปต่อแล้วกัน อันนี้เป็นห้องเตียงแดงนะครับ สี่สิบห้าละ นี่ดอทซ้ายดอทขวา โอ้โห ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ แต่ผมคิดว่า ยิ่งผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ ผมว่าความหนักหน่วงน่าจะ น่าจะมากขึ้นครับ ผมเห็นแบบนี้ทุกครั้งผมก็มองขึ้นทุกครั้งเลยนะฮะ มัน มันชวน ชวนหน้ามองจริงๆ โอเค เรียบร้อยครับ ห้าสิบชั้น อันนี้คืออะไร save โอเค เฮ้ย อะไรอะพีล่า เฮ้ย พีเจพักอพีล่าหรือเปล่า ทำตัวเหมือนต้นไม้และตาย มาในตอน อะไรนะ ฤดูใบไม้ร่วงนี้ แล้วก็จะมีแมวนะครับ แมว โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวตั้งแต่ part หน้าผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มกันที่ หนึ่งร้อย ชั้นไปเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ ห้าสิบ ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย ดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมนะครับ เนาะ โอเค ไว้เจอกันครั้งหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ